สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนถ่านรีโมทของ BYD Atto สาม นะครับ ซึ่งทำได้แบบไม่ยากเลยนะฮะ อันดับแรกก็คือให้เรา ปลดที่พุชตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอากุญแจออกมานะครับ พอกุญแจออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้กุญแจที่เราออกมานี่แหละ ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนิดเดียวครับ แล้วก็ดันเขาออกได้เลย นะฮะ พอดันปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกเอากุญแจออกมาได้นะครับ ปลดออกมาปุ๊บก็จะเจอแผงกุญแจแบบนี้นะฮะ ทีเนี้ยถ่านมันอยู่ใน ใต้แผงนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดแผงนี้ออกมาครับ พอเปิดแผงนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เราหาปากกาหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นแบนๆมางัดตรงนี้ เพราะว่ามันจะมี ฟัน ที่บังอยู่นะฮะ ฟันตรงนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวเล็กๆบังอยู่นะครับ เราก็แงะเบาๆนะฮะเพื่อให้เขาหลุด จากบล็อก พอหลุดมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอ แบตเตอรี่ที่อยู่ข้างใต้นั่นเอง สามารถดูรหัสได้นะครับว่าเขาใช้รหัส อะไร ตัวนี้จะเป็น สองศูนย์สามสอง นะครับ นี่ฮะ รหัส สองศูนย์สามสอง นะครับ พอเราเปลี่ยนถ่านออกแล้วนะครับ ใส่ถ่านใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีการเดิมก็คือใส่กลับเข้าไป เริ่มจากเขี้ยวที่เราแงะก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดันเข้าล็อกไปนะครับ ตัวสามเราแกะง่ายประกอบง่ายมากนะครับ จากนั้นเราก็ต้องประกอบตัวนี้คืน แต่ผมแนะนำว่า ใช้ตัวนี้กลับเข้าไปก่อน เท่าที่ลองดูนะครับ มันจะทำให้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะมีตัว ฟันเฟืองตัวเนี้ยมันดัน กุญแจเราไว้อยู่นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านใดถนัดแบบไหน เสร็จแล้วก็ประกอบฝากลับเข้าไปครับ ดันเข้าให้สนิททุกฝั่งนะฮะ แค่นี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่านที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับ